น้องที่ท่อกับว่าไรเพราะว่าพี่น้องยังต้องการที่อยากให้ห้องสืบสานต่ออยู่
ครับ
ครับทีมงานระเบียบศิลป์กสิยืนยันต่อไปถามว่าพี่น้องยังให้การสนับสนุน
ครับ
ยังให้การส่งเสริมศิลปะแขนงนี้อยู่ครับเมื่อคืนนี้กับบางคนครับติดตามแรงเชียร์ใจเมื่อคืนนี้มีไผไปเบิ้งใจเกินร้อยป่ะเนาะ
อยู่ตลาดลาวมันก็ดีฝน
เป็นไหนบ่ตากฝนติเมื่อคืนเนี่ย
มันก็ดีฝนห้ำ
ครับเมื่อคืนนี้ฝนห้ามลูกชายแต่ว่าพอไปอยู่ทางปลวกแดงเมื่อคืนนี้พอถือฝนนะครับ
ครับ
จะว่ามารับเชิญอย่างหลวงพ่อพ่อให้มากก็ยังมาหาลูกอยู่ฝนก็ได้
ครับฉะนั้นทีมงานมาเยี่ยมมาหยามพี่น้องเที่ยวนี้หลายมือพอสมควร เริ่มตั้งแต่ลอยกระทงมานะครับ
แม่นแล้วครับ
หลายหลายมือบัดนี้มืออื่นเป็นมือสุดท้าย
ครับ
ที่สิรับใส่พี่น้องในเขตกทมแห่งนี้
ครับ
ครับ
จากนั้นสิยับย้ายใส่สวยไปคนรับใส่พี่น้องทางอีสาน
ครับ
โดนพ่อสมควรจะสมาพอพี่นาพี่นาน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมพี่น้องเห็นหน้าตาบางคนกับคุณหน้าคุณตาเนาะบางคนกับคุณทาง YouTube
ครับ
คุณทางเฟซครับแต่อาจสิว่าท่านคุณทั้งเวทีเพราะว่าบางคนกับสิมาสังกัดกับของระเบียบวาทะศิลป์ใหม่นะครับโดยเฉพาะชุดแดงๆยุริมสุดนะครับผม
อ่ะ แนะนำดูเต้าไป
ครับ พี่น้องอาจจะเคยเห็นตามช่องแต่ว่าอาจจะไม่เห็นทั้งเวทีเพิ่งมาสังกัดปีนี้จะได้ก็ขอฝากลูกซ่าหล่าเด้อพี่น้องเด้อครับฝากแนะนำบูธจักรพันธ์ลำเพลินครับผ
ครับลูกหลานพี่น้องชาวแสนคุณแม็ก
ม
พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ไสน้อ
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดครับ
โอ้ย ของขออยู่ลูกมาได้แล้วนี่
เอากระลอยเอ็ดคือกัน
ร้อยเอ็ดดอกกูปะโกหน้าไม่จะลิ่งกันน่ะ
โอ้ย เฮ้ย
ถ้าพระเอกเสียงอ่อนก็นี่พี่น้องก็เห็นตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนอยู่ติดตามรายการชิงช้าสวรรค์มาครับปีนี้ก็ได้มาสังกัดแต่ปีที่แล้วล่ะพี่น้องมาแล้วก็ว่าในครบปีสัมโควิดมาก่อนก็ได้พักผ่อนนะครับผมปีนี้ก็มารับบทเต็มร้อยนะครับบทพระเอกเต็มโตแล้วก็ขอฝากในนามของพระเอกเสียงอ่อนท็อปนารากรให้พี่น้อง
ครับ
สู้
เด็กหนุ่มจาก
จังหวัดนครราชสีมา
โคราช
คนโคราชเป็นคนหน้าตาดีเพิ่นว่า
ชัยโยชัยโยยาโมออกศึก
แม่นยังแม่
พอ
ยกเป็นแบบเสียดายยกบานว่าต่อ
ท็อปเรื่องเนี่ยว่าแม่นแบ่งได้เหรอเนี่ย
ฮะ
ว่าแม่นแบ่งได้เหรอเนี่ย
นี่
ครับสำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้ครับมากมายความสามารถนะครับแต่งก่อนก็ได้แต่งเพลงก็ได้แต่งเรื่องล่ำก็ได้นะครับ
ครับ
เล่นตัวลูกก็ได้ตัวพ่อก็ได้ตัวไล่ก็ได้ตัวพระตัวเน้นตัวฤาษีได้เบิดนะครับ
ว่า
ความสามารถหลายตัวนี้ไหม
ผม จักน้อยก็จะได้เป็นตัวไพ่ถุงปุยเก็บขยะน้ำครับผมนะครับผม
ที่เล่นเราอะไรเหมือนจังไหนตั้งฉายากกับกินขาดแล้วได้พอ
ฉายามันวางไหน
พระเอกดาวร้ายหำใหญ่ท็อปธนาชัย
ดาวร้ายเสียงสะกิดใจ
เอา
ท็อปธนาชัย
เอาวางสั่นดิพอโอ้ยมันหลงเนาะ
แม
โอ้ย่ กูว่ามันเช็คได้ดาวลุงมาได้เช็คฮอดพระโตโกงตัวนี่เมีย
มันก็ต้องสำรวจหมดแล้วเนาะ
ครับสำหรับผู้นี้นะครับหนาเก่าเก่าไว้คนเก่าแต่ว่าหนาใหม่พี่น้องครับคนเก่าหนาใหม่เพราะว่าคลินิกเปิดแล้วก็เลยเป็นหนาใหม่นะครับผม
ว่าหน้าแม่กับหน้าบอยผู้ใดแจ้งด้วยกัน
ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าอาทิตย์รอความรอแผ่พอไปจักน้อยนะครับผม ครับขอฝากเพลงหนุ่มใจเป็นแฟนน้องแมนจักรพันธ์คนเก่าครั
ครับ
ลูกหลานพี่น้องชัยภู
บ
ชัยภูมิชัยภูมินะครับ
มิ ชัยภูมิชัยภูมิ
อันนี้พ่อแนะนำดอกคามไปเลยนี่
เอา
อันนี้ท็อป
ทางนางเอกครับนางเอก
นี่
นี่โอ้
ต้องพ่อว่าใกล้หน่อยกูเสียไปใส่เบิร์ด ปะไทยนี่กินเบิร์ด
เอ้ยสิ
ครับสำหรับคนนี้พี่น้องกับคุณเคยกันดีนะครับยินดีกับระเบียบศิลป์มา10 กว่าปีนะครับได้รับบทนางเอกและการต้อนรับจากพี่จากน้องเป็นอย่างดีครับสียืนหยัดอยู่ได้นะครับกระย้อนความ แรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องนะครับพี่น้องตีชมมาพร้อมนำที่ไปแก้ไขพัฒนาตัวเองครับขอฝากแนะนำนางเอกเสียวเสียงแก้วน้องแต้วสุกัญญาครับ
ลูกหลานพี่น้องชาวโคราช
โคราชคือกัน
ครับสำหรับคนนี้พี่น้องกับคุณเคยดีดีครับดีครับดีเนี่ยคนนี้เพราะว่าดังโซเชียลของปีที่แล้วดังเบิร์ดปีอรด
คุณ มาหลอกเพลงมวนเดี๋ยวขนาด
บอครับ
เอาไปอีกละ
ฮะ
ไปยังสลัก
ตกสลิงครับผม
แมนว่ามันตั้งใจตรงนี้นี่ว่าตัดสติงมัน
อยู่จังดังเลยบัดนี้
ครับ ขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงเป็นใยตั้งแต่น้องกล้วยตกสลิงนะครับเพราะคนก็ถามข่าวมาโดยตรงบางคนก็ถามข่าวทาง พอนะครับยังไงกะปีนี้ก็แข็งแรงแล้วกลับมาทำงานเต็มร้อยคือเก่าก็ขอฝากในนามนางเอกสาวหน้าหมวยน้องกล้วยเปรมกมลครับ
ลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับสำหรับคนนี้พี่น้องบางคนกับคุณนาคุณตาบางคนก็ถึงว่าคุณยุนีบางคนก็ถึงคุณมาจากหม่องอื่นครับ ปีก้อนๆหรือปีหลังๆฝากกันไปพุ่นครับอาทีพุ่นบางล่างเล็กหนาเลี้ยวก็นี่นะครับ
ครับ
มายุนีได้รับบทหลายโพดครับได้รับบทหลายโพด
โพดอะไรครับพ่อนา
เอาบทนางเอกนี่ละปนี้ออกเบิดขึ้นปนี้สินอนกันนอนบ่ได้เข้าฉากไปก็นั่งทาฉากก็ต้องกินนะครับผม
ว้า
กินหลายกันเลยอยากใครคือจะน้อยชุดยาจะเทือนละลูก ครับขอฝากนางเอกน้องแบมกฤษณีครับ
ลูกหลานพี่น้องชาวขอนแก่นครับ
ครับแต่ก่อนเป็นลูกของพ่อพิทูลคำผุนปีนี้ขอมาเป็นลูกพ่อเอกครับผมสำหรับคนนี้ฉายาของเพื่อนพี่น้องกับ บางคนเพื่อนน้องแม็ก
ครับ
ฉายายังก่อนนี่
นางเอกสาวหุ่นเซ็กซี่ครับ
ซื้อ
น้องบีประภาพรครับ
คนใส่ก่อน
อันนี้ลูกหลานพี่น้องโคราชด้วยกันครับ
ที่
สาวโคราชด้วยนะครับ
ผมมาหลายบ้านแท้เรียกอายุสกลแม่
ปัดไทยปัดไทยพวก
ครับ
คนบีก็เลย
สำหรับคนนี้พี่น้องคุณนาคุณตาดีครับครับเกิดมาพร้อมเสาเอกของโรงซ้อมระเบียบวาทศิลป์นะครับ 10 กว่าปีเท่านั้นลูก ครับ อยู่ยืนหยัด แล้วก็อยู่ให้พ่อได้อาศัยมา 10 กว่าปีนะครับ ร่างกายก็อ่อนๆ แอดๆ แน่ แต่ด้วยใจฮักใจมักในด้านนี้ครับ จึงขอเป็นกำลังใจครับ น้องส้ม อรุโณทัย เด็กสาวจากสระแก้วครับ ครับ วันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เชิญพี่น้องได้ม่วนได้ฟ้อนได้ย้อนได้ฟังเพลงกันครับ
ช่วงนี้มอบความสุขกับพี่น้องกับพระเอกคน